สวัสดีครับ วันนี้เอกเพชรยนต์มาเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราจะมาพามาดูเอ่อ Isuzu Isuzu D-Max นะครับ ตัว หนึ่งจุดเก้า แอล นะครับ ไมล์วิ่งน้อยมากนะครับ ตัวนี้วิ่งอยู่ สามหมื่นสี่พัน กิโลนะครับ ปี หนึ่งเก้า นะครับ ตกเฉลี่ยวิ่งใช้รถ สาม ปีวิ่งตกเฉลี่ยเดือนปีละ หมื่น กว่ากิโลเท่านั้นเองนะครับ สวยๆเลย อันนี้เดิมทุกชิ้นนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวค่อยมาเจาะลึกรายละเอียดนะครับ ก่อนติดตามยังไงฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ให้ทางผมด้วยนะครับ มาดูรอบคันนะครับ อันนี้ตัว แม็กอลลอยขอบ สิบหก นะครับ ยางปี สิบเก้า นะครับ อันนี้ยางติดรถเลยนะครับ ตั้งแต่ออกป้ายแดงนะครับ คัสซีเดิมๆนะครับ ไม่มีการตัดต่อแต่อย่างใดนะครับ กระจกพับไฟฟ้านะครับ พร้อมปรับไฟฟ้าข้างในด้วย แล้วก็มีไฟเลี้ยวข้างกระจกนะครับ สีเงาๆเลยนะครับ มือเปิดประตูก็ไม่มีรอยขีดข่วนแต่อย่างใดนะครับ บันไดข้างนะครับเดิมๆเลยติดออกมาจากศูนย์เลยนะครับ ตัวนี้แม็กนะครับ ไม่มีรอยเบียดฟุตบาทแต่อย่างใดนะครับเดิมๆเลยคัสซีนะครับสวยๆอย่างนี้เลยนะครับ ท่อเดิมทุกอย่างโรงงานเดิมหมดทุกอย่างนะครับ ไม่มีการปรับแต่งนะครับ ที่นี่เราคัดรถสภาพสวยนะครับ ถ้ามีการปรับแต่งแปลงสภาพทางเราไม่เอามาขายนะครับ ตัวเดิมๆเลยหกหกทะเบียนหกหกสี่เจ็ดนะครับคันนี้เดิมๆเลย ก่อนจะไปดูฝั่งนู้นเนาะให้ดูข้างหลังกันก่อนนะครับตะเข็บนะครับ เดิมหมดทุกอย่างเลยตัวนี้นะครับ ซอกข้างในทุกซอกทุกมุมนะครับ เดิมหมดนะครับ ดูฝั่งนี้กันบ้างนะครับ นี่นะครับตะเข็บเดิมเลยนะครับ เดิมแท้จากโรงงานไม่มีการปรับแต่งสภาพใดๆนะครับ ไฟหลังนะครับ ก็เป็นไฟ แอล อี ดี นะครับ แท้เดิมจากโรงงานนะครับ ตัวนี้นี่นะครับ ครบๆเลย โช้คหลังเดิม ล้อฝั่งนี้เดิมนะครับ ไม่มีรอยเบียดนะครับ สีเดิมๆเงาๆเลยนะครับ กระจกมองข้างนะครับ ไม่มีการเปลี่ยนมาแต่อย่างใดนะครับ เดิมหมดทั้งคันเลยนะครับ ไฟตัดหมอกนะครับ นี่นะครับ แท้เดิมจากโรงงานเลยนะครับ ไฟเป็นโปรเจคเตอร์แล้วนะครับ ตัวนี้แล้วก็มี แอล อี ดี นะครับ เป็น แอล อี ดี bar นะครับ เวลาเปิดตอนเวลากลางคืนไฟหรี่นะครับ คราวนี้เรามาดูในห้องผู้โดยสารกันบ้างนะครับ เป็นตัวแคปนะครับตัวนี้ เดี๋ยวเปิดแคปพร้อมกันไปเลยนะครับ ดูด้านหน้าด้านหลังนะครับ ตัวนี้ก็คือเป็นเบาะผ้านะครับ ตัวนี้ ก็ไม่แน่นๆอยู่นะครับ ไม่ยืดไม่ย้วยนะครับ เกียร์ธรรมดานะครับหกสปีดนะครับ ตัวนี้วิทยุ ซี ดี เอ็ม พี สาม นะครับ แล้วก็ เอ ยู เอ็กซ์ ได้นะครับ พวงมาลัยนะครับ เป็น แอร์แบ็กคู่นะครับ มีทั้งคนขับแล้วก็คนนั่งเลยนะครับ ตัวนี้อย่างที่แจ้งไปว่าไมล์ สามหมื่นสี่พัน กิโลเท่านั้นเอง ใหม่มากนะครับ บันไดข้างๆนะครับ สวยๆเลย คราวนี้เรามาดู ซอกประตูกันบ้างนะครับ นี่นะครับ ซอกประตู เดิมเลยนะครับ สามารถมารื้อแกะดูตะเข็บรอยอาร์ครอยได้ทั้งหมดเลยนะครับ ว่าเดิมจริงคันนี้นะครับ พาช่างมาดูได้เลยนะครับ นี่นะครับน็อตไม่มีการแกะขยับแต่อย่างใดนะครับ เดิมทุกชิ้นเลย นะครับ เบาะแคปด้านหลังเนี่ย ผมสูงหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับ ก็ถามว่ามันก็ยังพอมีพื้นที่อยู่ไม่อึดอัดจนเกินไปนะครับ Isuzu ถือว่าทำมากว้างพอสมควรนะครับ ก็ พอตอบโจทย์ได้นะครับ มีวิทยุบนหลังมีมีลำโพงนะครับ อยู่บนหลังคาด้วยลำโพงเป็น ตัวเล็กๆนะครับ ให้เสียงแหลมนะครับ เจอหมดทุกชิ้นเลยนะครับ ปิดแน่นนะครับ ไม่มีป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กแต่อย่างใดนะครับ แล้วก็คราวนี้เรามาดูเครื่องยนต์กันบ้างเนาะ ด้านหน้าห้องเครื่องยนต์นี่สำคัญเลยนะครับ นะครับ หนึ่งจุดเก้า เนาะก็กำลังเหลือๆนะครับสำหรับรถแคปเนาะ นะครับ ออกเดินทางนั่งห้าคนสบายๆเลยนะครับ ก็กำลังเหลือๆขึ้นเขาลงห้วยได้หมดนะครับ แต่ก็อาจจะไม่ ไม่ถึงขั้นบรรทุกหนักเนาะก็คือบรรทุกสักหนึ่งตันเนี่ยก็ยังวิ่งได้สบายๆอยู่นะครับ ตัวนี้ แบตเตอรี่นะครับ ก็เดี๋ยวเราดูแลให้เนาะถ้ามันมีตัวไหนที่ ต้องเปลี่ยนนะครับ เราก็ทำปรับสภาพให้ดูเหมือนใหม่นะครับ ฝาโปร่งนะครับไล่เลยนะครับ ตั้งแต่หัวน็อตนะครับ ฝาโปร่งไม่มีรอยขันแต่อย่างใดนะครับ เดิมหมดทุกชิ้นนะครับ สติกเกอร์โรงงานที่แปะมานะครับ เดิมๆทุกชิ้นนะครับ ซอกนะครับ นะครับ อยู่ครบเลย ไม่มีรอยบิ่นรอยเอ่อ เชื่อมรอยอาร์คแต่อย่างใดนะครับ เดิมๆเลยนะครับ ข้างซ้ายนะครับ สวยๆอย่างนี้เลยนะครับ เครื่องไม่เคย modify หรืออุด อี จี อาร์ หรือถอดแคทอะไรอย่างนี้ไม่มีนะครับ เดิมๆหมดเลยนะครับ ถ้าไม่เดิมอย่างที่แจ้งเราเราไม่เอามาขายเนาะ นะครับ จะหมดทุกชิ้น มีไม่เดิมอยู่ชิ้นเดียวเนี่ยแหละครับ ก็คือโลโก้เนาะ โลโก้ก็อาจจะไปเปลี่ยนมาเดิมนะครับ หรืออาจจะเป็น หรือผมไม่แน่ใจนะครับ ว่าตัวนี้เปลี่ยนมาหรือเปล่าหรือติดมากระสูนอันนี้ถ้าใครรู้ก็บอกมาหน่อยแล้วกันนะครับ นะครับ เดิมเลยเครื่องดูแลดีมาก สามหมื่นโลนะครับ เหมือนได้รถน้องๆป้ายแดงเลย ยังไงก็ ฝาก เข้ามาดูได้นะครับ เรายังมีอีกหลายคันเลยนะครับ ตัวแคปนะครับ ตัวแคปตัวสี่ประตูนะครับ ก็ฝาก เอ่อเป็นกำลังใจให้เนาะกดไลค์กดแชร์นะครับ ก็ สนใจจริงๆก็โทรทักมาจองก่อนได้นะครับ ถ้าเครดิตดีนะครับ ฟรีดาวน์ ติดต่อนะครับ เอกเพชรยนต์นะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ สี่ ศูนย์ เก้า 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 เจ็ด นะครับ ก็ยังไงฝากด้วยนะครับ สวัสดีครับ